ก็จะพามาดูอีก ระบบหนึ่งนะครับ ที่ผมต่อยอดขึ้นมา จาก ระบบปลูกผักที่ เมื่อก่อนนี้คือทำระบบน้ำ กรองจากถังปลาผ่านถังปลาเลยนะครับอันนี้ก็เป็นการเพิ่มระบบกรองโดยเพิ่มพื้นที่ปลูกผักเพิ่มมากขึ้นตัวนี้ระบบนี้นะครับ ผมทำเป็นระบบน้ำตกนะครับ ให้ โดยใช้ ไฟโซลาร์เซลล์เหมือนเดิมนะครับ ดึงนะครับ อันนี้ ชุดเมื่อก่อนนี้คือทำประมาณชุด3ถังนะครับปั๊มตัวเดียวนี่ทำชุด7ถังนะครับทดลองดูว่าชุด7ถัง แล้วก็ใช้ปั๊มตัวเดียวเหมือนกันตัวเล็กเท่าเดิมนะครับ เพื่อจะหมุนระบบน้ำให้มัน วนกันนะครับ โดยเพิ่มพื้นที่กรองก็คือพื้นที่ปลูกผักนะครับ ใช้ถาดนะครับมาต้นหลังนะครับ อันนี้คือทำเป็นระบบชั้นนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะใช้ได้ในระบบนี้นะครับ คือบ่อหนึ่งก็จะเลี้ยงปลาตอนนี้ผมเลี้ยงปลาดุกอยู่ที่ บ่อละ80ตัวนะครับ มีทั้งปลาดุกแล้วก็ปลา หมอนะครับปลาหมอเทศนะครับ นี่ก็ ตัวถังหลักอยู่นี่นะครับ ดึงน้ำจากตรงนี้เข้าบ่อกรองนี้นะครับ แล้วก็ให้ไป ตามนะครับเขาเดินท่อให้ ไปตามถาดปลูกผักนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใช้หินใช้วัสดุอุปกรณ์ปลูกเลยนะครับ เป็นการใช้รากแช่น้ำไปเลย นะครับ เดี๋ยวรากมันก็จะ ออกมาเองนะครับ มันจะเห็นเป็นตะไคร่ด้วย ช่วงตากแดดก็จะมีตะไคร่น้ำนะครับ ตะไคร่น้ำก็แต่รากมันก็มาเกาะกันพอเกาะกันมันก็จะเป็นสารเป็น ตัวกรอง ตะกอนได้ดีนะครับ นี่ก็ปลูกผักได้หลากหลายชนิดนะครับ ก็เอาผักที่เรามีในครัวเรือนที่เราชอบกินแล้วเราก็ปลูกนะครับ ลองปลูกดูอันนี้ปลูกสาระแหน่นี่ครับ ระบบน้ำก็จะเป็น อย่างเราเดินระบบน้ำให้มันทั่วถึงกันนะครับ นี่ระบบนี้ก็จะมีท่อระบายน้ำเนี่ย เพิ่มท่อระบายน้ำให้มากขึ้นเท่านั้นเองครับก็คือไปทั้งตัวเพิ่มอากาศท่อระบายน้ำด้วยในตัว นะครับก็ปลูกผัก วิธีปลูกผักก็ไม่ยากครับผักบุ้ง เราแช่เมล็ดแล้วก็มาเอามาลงเลยอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวมันก็โตขึ้นเองครับ เหมือนกันครับพวกเนี่ยก็เอาแช่แล้วก็ลากออกนะครับ นี่ก็ลากออก สาระแหน่ครับนี่ครับ ลากออกเหมือนกันก็แช่ไว้เลย นะครับ ระบบมันก็จะปลูกมันเองนะครับ คือมันก็ได้กิน น่าจะได้กินจากธาตุอาหารเนาะจากที่ขี้ปลาขึ้นไปได้กินนะครับ อันนี้นะครับ ก็ตอนนี้กำลังทดลองใช้จุลินทรีย์ร่วมอยู่นะครับ เพื่อ เรื่องลดเรื่องกลิ่นเรื่องอะไรคุณภาพน้ำนะครับ จุลินทรีย์ที่เราหมักเองในครัวเรือนนะครับ นี่ระบบน้ำก็จะเป็นไหลอย่างเงี้ยครับให้น้ำมันไหล หากันนะครับ นี่ทดลองปลูกไข่แยงปลูกผักแว่นผักแว่นก็ปลูกได้นะครับผักแว่นให้สวยเลย ก็จะทดลองปรับพื้นบ้านต่างๆนะครับ ที่ บ้านเรานิยมบริโภคนะครับ ก็ทดลองปลูกดู ก็ไม่ต้องรดน้ำนะครับโดยโซลาร์เซลล์ก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับรับแสง เมื่อกลางวันเราใช้กลางวันรับแสงมานะครับก็จะ ผ่านปั๊มนะครับก็จะ หมุนวนอย่างเงี้ยครับกลางวันถ้ามีแดดออกนะครับ กลางคืนก็พักครับก็เหมาะกับการเลี้ยงปลาดุกปลา หมออยู่นะครับอันนี้ก็ถือว่า เพิ่มพื้นที่ปลูกมากขึ้นพื้นที่เลี้ยงปลามากขึ้นนะครับโดยใช้ระบบ จัดการน้ำ เดี๋ยวพามาดูอีกที่หนึ่งนะครับที่ผมปรับ ระบบการเลี้ยงมันอยู่ในข้างๆ อันนี้คือใช้พื้นที่น้อยมากนะครับพื้นที่ทางเดินข้างอาคารนะครับ ใครมีข้างบ้านที่ว่างอยู่อะไรเงี้ย ให้มันได้รับแสงแดดบ้างนะครับแล้วก็คือพื้นที่แล้วเนี้ยเราก็เอามาเซตระบบได้นะครับ นี่ก็เป็นระบบaquaponicแบบ คล้ายๆกันแต่ว่าอันนี้ปรับไปตามขนาดพื้นที่นะครับอันนี้ผมปรับไปตามขนาดพื้นที่ ก็เพิ่มพื้นที่ปลูกผักได้มากขึ้นนะครับ นี่ก็โดยใช้น้ำหมุนเวียนเหมือนกัน นี่ปั๊มโซลาร์เซลล์เหมือนกันโซลาร์เซลล์อยู่ตรงโน้นนะครับต่อสายมานะครับนี่ก็ นะครับที่เห็นว่า ก็อันนี้ใช้ลักษณะ4ถังนะครับ4ถังแล้วก็หมุนวนน้ำนะครับ จากบ่อนี้ขึ้นไปถังกรองนะครับถังกรองก็ พอถังกรองเสร็จก็นะครับก็จะลงนี้ แล้วก็ให้เข้าไปใช้3ทางเพื่อจะแยกน้ำให้ไป ทุกอันเลยนะครับทุกถาดปลูกผักเรานะครับ ก็จะลงทั้งหมดเลย อันนี้ก็เลี้ยงปลาดุก มันก็จะสามารถเลี้ยงได้หลากหลายนะครับ อันนี้เป็นปลาดุกที่ผมเลี้ยงประมาณ2 เดือนกว่าๆนิดๆนะครับ แต่ตัวเล็กนะครับตัวเล็ก ก็ กินอาหารได้ดีนะครับอันนี้ก็ถ่ายน้ำ คือลักษณะพอเราพ่วงหลายๆบ่อเนี่ยเราจะต้องถ่ายน้ำประมาณสัก3 อาทิตย์ต่อครั้งหนึ่งนะครับ3 อาทิตย์ต่อครั้งหนึ่งถ่ายน้ำครับอันนี้ก็ แต่ตัวน้ำก็ไม่ได้เสียนะครับไม่ได้เสียไม่เน่า อย่างอันนี้ก็เลี้ยงปลา คือบ่อพวกนี้ว่าจะเลี้ยงปลาดุกแล้วก็ปลา หมอนะครับ เหมาะมากนะครับ เนี่ยครับได้ผักก็สวยงามได้ดีนะครับในพื้นที่อย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็นการต่อยอดจาก ชุดระบบที่เรา ชุดถังเกษตรผสมผสานแต่เมื่อก่อนเราก็จะทำระบบ ให้น้ำมันผ่านไปหมดเลยทีนี้เราก็เลยว่ามันต้องเพิ่มระบบพื้นที่ปลูกผักมากขึ้นแล้วก็โดยให้พื้นที่ปลูกผักเราเนี้ยเป็นตัวกรองนะครับ ตัวกรองแล้วก็ใช้น้ำ จากการหมุนเวียนของปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ก็นะครับ ปั๊มก็จะหมุนอยู่นี้ทั้งวันนะครับถ้าแดดออกก็จะหมุนอย่างนี้ทั้งวัน นี่ก็ได้ครับผักก็โตได้ดีนะครับ ครับ ผักแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะจับวางแล้วก็ออกรากนะครับ เป็นผักพื้นบ้านหลากหลายชนิดนะครับ ที่เราปลูกที่นี่ได้ นะอันนี้ก็ watercress ผักไทยนะครับ ผักบุ้งอะไรปลูกได้หมดนะผักแว่น อันนี้ผักแว่นเอามาลองปลูกต้นเขียวสวยมากนะครับในผักแว่นที่ขายในตลาด บ้านเรากินนะครับนี่น้ำก็จะไหลวนอย่างนี้นะครับ ปลาคุณภาพดีผักบุ้งก็ตัวต้นโตสวยนะครับผักบุ้ง จริงๆเหมาะกับผักบุ้งมากระบบนี้นะครับ ทดลองแล้วคือผักถ้าทางแถบอีสานเขาเรียกผักขะแยงนะผักขะแยงเป็นผักที่เหมาะกับ ระบบนี้มากเลยนะครับ กับผักไผ่ ผักแพรวนะครับ เนี่ยระบบนะครับระบบก็จะเป็นน้ำตกเป็นชั้นๆลงมา ชั้นนี้ คือต้นทุนน้ำมันเท่าเดิมแต่เราเพิ่มพื้นที่ระบายให้มันมากขึ้น โดยใช้ ถาดปลูกผักเข้ามาเพิ่มนะครับมันก็ไหลลง3เป็น2 step อย่างเงี้ยครับเราก็ได้พื้นที่ปลูกผักเพิ่ม โดยใช้พื้นที่แคบๆข้างๆบ้านนะครับ ก็สร้างแหล่งอาหารหรือว่าเป็นเราก็ลดรายจ่ายเราได้ค่อนข้างมากนะครับ ปลาถังหนึ่งเราก็เลี้ยงได้ประมาณ 70-80 ตัวก็อยู่เลี้ยงได้นะครับ ก็ทยอยกินนะฮะในโตก็ทยอยกิน คิดว่าก็เป็นการทดลองที่ อันนี้คือว่าประสบความสำเร็จในส่วนตัวที่ระบบโครงการเราทดลองมานะครับ อันนี้ทดลองในระบบ เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นปั๊ม แต่ผมใช้ปั๊มไฟฟ้านะครับ พอดีมีปั๊มตู้ปลาเหลืออยู่อันเก่าผมก็เลยมาทดลองมีถังปูนเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วถังที่ผสมปูนนะครับ อันนี้ผมใช้ปั๊มไฟฟ้านะครับ ปั๊มไฟฟ้ามาแล้วก็ นี่ครับ ก็ให้น้ำ คืออันนี้เป็นการ เลี้ยงปลาเพื่อให้ได้ปลูกผักนะครับ ใช้น้ำจากถังปลาปลูกผักก็ ดูดน้ำจากตรงนี้ครับนี่ครับกระจายเป็นออกซิเจนด้วย อันนี้เลี้ยงปลานิลนะครับมีปลานิลข้างในนี้ แล้วก็ดูดขึ้นไปนะครับ ผ่านระบบถาดปลูกผักเหมือนเดิมนะครับ ตั้งถาดปลูกเรียงไว้เลยนะครับ อันนี้ก็สวยมากผักมันก็จะน้ำก็จะไปตามท่อลงจากถาดแต่ละถาดไปนะครับ แล้วก็จะไหลนะครับ ไหลลงมาในท่อนี้นะครับ เป็นระบบ aquaponic แบบที่เรา ทำที่บ้านได้ง่ายๆนะครับหมายถึงว่า นี่ก็เป็นผักหลากหลายชนิด ผัก ท้องถิ่นนะครับสมุนไพรท้องถิ่นนะผักบุ้งนะครับปลูกผักบุ้งให้ร่มเงาด้วยได้กินด้วยนะครับ ยอดผักบุ้งยอดอะไรก็นะครับยอดสวยได้กิน ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำตัวนี้ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ หลายเดือนมาแล้วก็ ใสอยู่ตลอด ถ้าระบบนี้น้ำจะใสตลอดเวลาครับ ไม่เปลี่ยน อันนี้ผมยังปลาดุกโตแล้วนะครับบ่อนี้ นะครับนี่ครับ ก็ปลูกได้ สาระแหน่ก็ งดงามนะครับ มันถูกกับระบบแบบนี้นะครับเนาะก็คิดว่า สามารถที่จะลดรายจ่ายในครัวเรือนได้นะครับอนาคตก็สามารถที่จะเป็นอาชีพ ได้โดยใช้พื้นที่จำกัด นะครับ ก็ อนาคตก็จะเป็น ทางเลือกหนึ่งนะครับในการปรับตัวของคนในยุคโควิดด้วย แล้วก็ยุคที่ น้ำท่าเราก็ไม่ค่อยมีก็ต้องใช้น้ำให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด จะเห็นได้ว่าเนี่ยครับข้างบ้านก็เลี้ยงปลาได้นะครับเลี้ยงปลาเป็นเลี้ยงปลาปลูกผักได้ ทำได้ เรามาดูระบบการปลูกผักนะครับ แล้วก็เลี้ยงปลานะครับ ในระบบถังเกษตรผสมผสานนะครับซึ่ง นี่ก็ได้ทดลองมา เลี้ยงมาระดับระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะเป็น ชุดถังแบบนี้นะครับ อันนี้คือชุด3ถังนะครับตอนนี้ก็คือ ใช้ระบบโซลาร์เซลล์ นะครับโซลาร์เซลล์แผงขนาดเล็กนะครับเพื่อจะเป็น ไฟนะครับให้กับปั๊มน้ำ ขนาดเล็กนะครับเพื่อจะหมุนเวียนน้ำ ในระบบถังปลานะครับ โดย นะครับ ระบบก็จะดึงน้ำจากตัวนี้นะครับปั๊มน้ำเล็กๆนะครับ ปั๊มเล็กนะครับดึงน้ำเข้ามาสู่บ่อกรองนะครับ กรองก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่คือบ่อกรองเราก็จะใส่พวกใยแก้วมีหินมีอะไรก็ใส่ได้ครับ ก็จะไหลลง อันนี้คือถาดปลูกผักนะครับ ถาดปลูกผัก ผักก็จะ เป็นตัวรากผักเหล่านี้นะครับก็จะเป็นตัวกรอง นี่ครับ ตัวกรองพวกตะกอนพวกอะไรได้ดีนะครับก่อนที่จะไหลลงบ่อปลาเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ เลี้ยงทดลองเลี้ยงปลาดุกครับแล้วก็ปลาหมอเทศ นะครับแล้วปลาหมอเทศก็จะมีผัก อยู่ขอบบ่อเราโดยใช้ นี่ครับ ก็จะเป็นแก้วกาแฟเก่านะครับก็ปลูกผัก พื้นบ้านนะครับ ผักไทยผักขะแยงผักบุ้งอะไรได้หมดนะครับ นี่ก็สามารถปลูกพริกก็ได้กินนะครับนี่ก็มีพริก จริงๆก็มีผักหลากหลายอยู่ในนี้นะครับวิธีปลูกก็ง่ายๆนะครับ มันก็จะรากมันก็จะออกอย่างนี้ ครับ นี่มันจะเป็นถาดราคาถูกเราก็สามารถมาต่อยอดปลูกผักนี่ก็โดยไม่ต้องรดน้ำนะครับ ดูปลานะครับ นี่ก็จะมีปลาอันนี้ก็มีปลาหมอเลี้ยงไว้มีปลาหมอ เลี้ยงไว้ประมาณน่าจะ2 เดือนแล้วครับตัวนี้ จริงๆกินได้แล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นปลาหมอเหมือนกัน หมอเทศนะครับ นี่โตแล้วนะครับ อันนี้ประมาณเกือบ4 เดือนแล้ว หน่อเทศ เลี้ยงไว้ครับเวลานั้นก็มา เราไปกินบ้าง สำคัญคือมันได้ผักนะครับ ส่วนน้ำที่เป็นน้ำขี้ปลาก็ถูก กระจายมาตามที่ระบบ กรองของเรานะครับโดยมีรากผักเป็นตัวกรองนะเป็นฟิลเตอร์กรองให้นะครับ แล้วก็ผักเองก็ได้ธาตุอาหารจากขี้ปลา แล้วก็ไหลลงที่นี่นะครับอันนี้ก็เป็นการ ระบบที่ ยืดระยะเวลาการเปลี่ยนน้ำนะครับ ทางตัวนี้ครับ จุดนี้ผมตั้งไว้กลางแดดเลยนะครับเพื่อให้ได้โซลาร์เซลล์แสง นะครับนี่ก็ ประมาณเกือบ2 เดือนผมเปลี่ยนน้ำครั้งหนึ่งนะครับ นี่2 เดือนก็จะเปลี่ยนน้ำครั้งหนึ่ง แล้วก็จะจริงๆเราก็ทำไว้ข้างๆแปลงผักเรานะครับเวลานั้นผมก็ใช้น้ำที่ผมเปลี่ยนจากที่นี่นะครับผมก็มาลงที่แปลงผักข้างๆนี่นะครับ อันนี้ก็จะปลูกผักไว้ข้างๆเลยทำแปลงผักไว้ คือเราไม่ได้ทิ้งน้ำนะครับเอาน้ำมาใช้ทุก หยดเลยนะครับ ระบบนี้ก็เหมาะ สำหรับคนมีพื้นที่น้อยแล้วก็คนที่คิดว่า ก็ ผู้สูงอายุหรือ ในชุมชนที่ ไม่อยากออกไปเลี้ยงปลาข้างนอกนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะทำสร้างอาหารในระดับครัวเรือนได้ ก็ปลูกผักได้หลากหลายนะครับ สวยครับ นะครับ แทบจะมองไม่เห็นถังแล้วนะครับ ผักคลุมหมดแล้วนะครับ